สวนสานฝันปันสุขสวัสดีครับผม วันนี้ก็ <coughs> ได้ย้ายครับได้ย้ายต้นฝรั่งนะครับ หยาดทิพย์นะครับมาลง ท่อนะครับผมที่แปลงนะครับ หลังบ้านนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะลงเพิ่มให้จนเต็มนะครับนี่ วันนี้ได้50ต้นแล้วนะครับ ก็มีแผนเป้าหมายนะครับจะลง ให้ครบ150ต้นนะครับ นี่ครับผลของหยาดทิพย์นะครับ ติดผลค่อนข้างดีนะครับ ดอกก็เยอะนะครับ เอามาลงเป็นสายพันธุ์ใหม่เลยนะครับเป็น มีหยาดทิพย์ ตอนนี้มีหยาดทิพย์แพรชมพูพิงค์ชูก้านะครับ แล้วก็เพชรภูทรนะครับ แล้วก็ เพชรภูทร1เพชรภูทร2เพชรยโส1เพชรยโส2นะครับ แล้วก็จะลงสายพันธุ์ใหม่เพิ่มนะครับ น่าจะมีแดงอยุธยานะครับเบอร์3มี แดงศรีสะเกษเบอร์2เบอร์3ครับ ครับอันนี้เป็นต้นเล็กนะครับ เพชรภูทร ก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับก็ยุ่งๆ กับการ ลงแปลงใหม่อยู่นะครับ กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับให้ ด้านหน้าด้านข้างหน้านะครับให้โล่งเพื่อที่จะ ทำต้นพันธุ์ให้เพียงพอกับ ความต้องการของสมาชิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพชรยโสนะครับเบอร์1นะครับเพชรยโสเบอร์1ครับดอก ดกนะครับ จนยาวไปจนถึงนู่นนะครับ แล้วก็มาเจอนี่อันนี้เพชรภูทรนะครับ เบอร์2นะครับ เดี๋ยวจะลงเพิ่มอีกหลายสายพันธุ์นะครับผม เดี๋ยวลงเพิ่มอีกหลายสายพันธุ์ ก็ อันนี้ก็พาชมแปลงใหม่นะครับส่วนระบบน้ำจะทำขึ้นทีหลังนะครับผม ตอนนี้ก็ลงแปลงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไปก่อนนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ